เออ เลย
อร่อยไหม
ดูข้าวเหนียว
อร่อยไหมครับ
ดูข้าวเหนียวเป็นทุกคน
อืม
บ๊ายบาย
พี่น้องมันเลยนะ
บาย
เอาไอ้ไข่หมุนหมุนเธอเลยนางจำมุมมั่มมุมหมอง ข้าวไข่ต้มแดงมา
เบิ่งนี่หนินกระจกข้าวเหนียวกระติบข้าวเผือ อันนี้นะอีเมะเหมาะก็เลยหือบ่ค่ะอันที่เจ้าไทยลูกเธอจะรู้ เพราะว่าอันนี้
เอา นะ
มือสื่อ
ตามติดชีวิตแฝด เอา
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนั่งแรงเชียว ทำไมนั่งแรงจุง
ระวังน้องนะลูก
ไม่กลัวเจ็บเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่กลัว
อร่อยไหม
เพิ่นบัดอมแล้วบัดเอาเอาลงเอาวางไว้ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ หืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
ไหนตะโกนมานี่เร็ว
เจ้าคุณไปเจ้าคุณกินสตรอเบอรี่
นู่นมา
ทับน้องทับน้อง
อืมครับน้อง มันแบบมันเนี้ย
โอ้ อุ้ยหวาดเสียว
อย่างเงี้ยแหละอยู่บ้าน ไปไหนลูกคุยกันก่อนดิ เสือเอ้ย
เพิ่นไปกินตะกนมันอืม
ลองชิมลองชิม
สงสงสัยกล กลมันหวานหรือเปล่า
อยู่กับน้องนะ
เอาไหมลูกไม่เอาเปรี้ยว อ้าว
โอ้กินเก่งจังเลย
กิน
นะน้าเตือนนี่
กินตะกนมัน
บอลน้าเตือนอันหนึ่ง เดี๋ยวอ้าม น้าตื้อขออันหนึ่ง อันหนึ่งน้าตื้อขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนะ ไหนน้าตื้อขอชิ้นหนึ่งสิ ป้อนน้าตื้อชิ้นหนึ่งสิ ป้อนหน่อยอ้าม อืม เปรี้ยวเนาะ
อร่อยไหมนาย อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ยิ่งเลย
โอ้หนูกินอร่อยกว่าเหรอ ฮะ
เหยียบน้องซะได้มั้งนั่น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 
อันเนี้ยหวาดเสียวมากเลย ไอ้จ๊ะเอ๋
ไหนล้างร้อง ทำไงตะพูนรักน้องทำไงไหนรักน้องทำไงหอมรักน้องทำไงไหนหอมน้องสิรักน้องนี่รักน้องทำไงครับ
เทนอร่อยไหมครับ
ไหนรักน้องให้เดดูหน่อยดิ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวหรือหวานหืม
ไหนรักบิ๊กไบค์ทำไงเร็ว
เปรี้ยวหรือหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืมนาย เปรี้ยวหรือหวานครับ
เข้ามัน
เปรี้ยวหรือหวาน
อืม
กินใหญ่เลยอร่อยเนาะ ชอบกินสตรอเบอรี่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
โอ้โหถูกทางเลย
เอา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 
เอามากินให้น้องดูตรงนี้หน่อยเร็วมานั่งกินตรงนี้นั่งกินให้น้องดูเอ้ยนี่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 อุ้ยพี่กินสตรอเบอรี่เอาคนนู้นไอคนนู้นมานี่แล้ว
เอา ไหนกินให้น้องดูหน่อย
อ่ะกินให้น้องดูหน่อยสิอุ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอุ้ยอร่อยไหมโอ้
หอบไปเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ออกครับเข้าไปข้างในเลย
ให้น้องเหรอขอบคุณคร
ไปกินักับน้อง
บ ให้น้องให้น้องเล่นนะ